ไหม
สำหรับเสื้อ S2O ฮะ
โอ้อันเนี้ยแซ่บมาก
อันนี้เด็ดจริง อันนี้เด็ดจริง
ใช่
S2O หลายคนเนี่ยถามเรื่องเสื้อกันมาเยอะมากๆเลยนะฮะ
ครับคุณมดดำ
วันนี้เราไม่ได้เอามาขายแต่เราเอามาแจกในรายการฟรีๆเลยนะฮะ4ตัว
โอ้ยพี่มดดำมาแล้วแจก
ครับผม กติกาฟังดีๆนะครับง่ายๆเลยนะครับผมเพียงแค่คุณนะครับผมถ่ายรูปภาพเกี่ยวกับการเล่นน้ำ
เดี๋ยวก่อนหยุดหยุดหยุด ออน
อะไร
ทำไม
ไม่มีสิทธิ์หัวเราะวู้ดดี้4ตัวแต่บอกอุ้ยทำไมอีนี้ทำไม
อีหมด คุณแบล็กแอนคุณแบล็กแอนพูดเหมือนว่าคุณจะแจก40ตัว เสียงคุณใหญ่มากแล้วแจกกันเลยนะฮะ4ตัว
ไม่
ขัดคิวยามเช้า
สี่ตัวเนี่ยมัน work มากพี่อ้นเพราะว่าคุณภาพผ้าเนี่ยมันไม่ซับน้ำเลยแล้วมันแพงด้วย
เหรอ ทำไมมันไม่ซับน้ำแล้วมันแพงอ่ะ
ฮะ
ผ้านาโนไง
ผ้ามันดูแพงไม่ได้ราคาผมยังไม่ได้บอกราคา
อ๋อ
เออ
เนี่ยรวนไปหมดแล้วนะวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเสื้อนะครับเราจะมาแจกด้วยกัน4ตัวนะครับเพียงกติกาก็คือว่าคุณนะครับถ่ายภาพเกี่ยวกับการเล่นน้ำที่แบบสนุก
อืม อืม
แล้วก็โพสต์มาว่าอยากมางาน S2O เพราะอะไรนะครับผมมา
อ่า
ส่งมาที่ Facebook นะครับผม .com/tmklive ครับผม
เออแจกอุ๊ยแต่ว่าจริงๆนะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่เห็นคนอะต่อแถวซื้อกันน่ะที่พารากอนน่ะเขา
ว่า
เสื้อ S2O
มีบูธ
นี่ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่มีเสื้อแล้วกิ๊บชอบอีกอันนึงมีหมวกด้วย
อันนี้หมวกกิ๊บอยากได้ใช่ไหม
อยากเออ ฉันอยากได้หมวกฉันจะไปซื้อหมวกด้วย
อันนี้ดีจริงเจ๊
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ อย่าเพิ่งกดปิดฮะ กดนี่เลยฮะ กด subscribe ครับ กดปุ่มนี้เลยฮะ จะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามมากมายอัปเดตตลอดเชิญครับ เอ้า ยังไม่กดอีกเหรอฮะ กดสิครับ อ่ะคุณ กดสิครับ ยังไม่กดอีกกดเลย ปุ่ม subscribe เนี่ยกดไป